สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Ohmykid สำหรับวันนี้เรามา โชว์ตัวหุ่น Transformer ฝั่ง Autobot ต่อจากเจ้าตัว Optimus Prime วันนี้คือตัวผู้ช่วยพระเอกของเราเป็นคลังอาวุธนะครับ หรือเรียกได้ว่าเป็น รัฐมนตรีกลาโหมดีกว่าเนาะคือ เป็นหัวหน้าฝ่ายต่อสู้หรือกองกำลังของ Autobot นะครับในภาคที่ 1 ภาคที่ 2 ยังมีบทบาทอยู่ แต่ว่า มาในภาคที่ 3 น่าจะ โดนฝ่าย Decepticon ฆ่าตายไปนะครับ นั่นก็คือ Ironhide ตัวนี้เนี่ยแปลงร่างได้เหมือนกันนะครับ ตามคอนเซปต์ของ หุ่นยนต์ Transformer เนาะต้องแปลงเป็นหุ่นยนต์แล้วก็แปลงร่างเป็นรถยนต์ได้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า Ironhide ตัวเนี้ย น้องๆบางคนที่ไม่เคยดูภาค 1 ภาค 2 อาจจะไม่รู้จัก แต่จริงๆเป็นตัวที่เท่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาพอแปลงร่างแล้วเนี่ยสีดำๆอย่างเงี้ยแปลงแล้วเป็นรถอะไรเท่หรือไม่เท่เนาะเดี๋ยววันนี้จะมาแปลงร่างให้ดูกันนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนอันนี้เป็น ของเล่นเก่านะครับ ซื้อมานานแล้วนะตั้งแต่ Transformer ภาคแรกก็น่าจะเกินสัก 10 ปี 10 กว่าปีได้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสินค้าขนาด Leader Class หรือใหญ่ที่สุดของ Transformer ที่แปลงร่างได้ในที่ทำออกมาเป็นของเล่นเนาะให้เราได้เล่นกันนะครับ ทั่วไป ก็เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูกันนะครับอ่ะไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับ ก่อนแปลงร่างเรามาดูก่อนลูกเล่นของหุ่นตัวนี้อย่างที่บอกรัฐมนตรีกลาโหมต้องมีอะไรมีอาวุธเยอะอันนี้ แรกมือดึงตัวนี้ออกมาป๊าบ นี่ออกมาแล้วหนึ่ง ดึงนี้ออกมาอาวุธเยอะแค่ไหนดู นี่มา สองนี่ปืนออกมาแล้วนะสองข้างนะปืนออกมาสองข้างนะ นี่ดึงตัวขาออกมาขามามีอะไรนอกจากปืนแล้วต้องมีดาบมีมีดด้วยนี่มีมีดออกมาสาม แล้วมีดไม่พอต้องมีด้วยนี่มี missile ด้วยสี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม รัฐมนตรีกลาโหมแล้วไม่พอนอกจากนั้นนี่ ปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไง นี่ดูนี่ปืน มีตัว missile มีมีดหน้าอกกดลงไปข้างหลัง นี่เป็นไง นี่คือ full option อาวุธของเขานะครับสุดยอดเห็นไหม ลูกเล่นของ Leader Class ครับมีไฟมีเสียง ครับนี่ แล้วก็มี wording ด้วยนะดูนะ Ironhide นี่ Weapons Ready อาวุธพร้อม ด้านหลังจะมีที่กดอยู่เนาะเป็นลูกเล่นของ Leader Class กดปุ๊บ ปากจะขยับเหมือนทำปากขยับ ส่วนอาวุธเป็นปุ่มอีกปุ่มหนึ่งตัวนี้ นี่ นี้เราเก็บปืนเข้าไปก่อนไม่สู้แล้วเสร็จแล้วชนะแล้ว เก็บเข้าไปอันนี้เก็บเข้าไปนี่เรียบร้อย มีดแล้วก็พับเข้าไปมันก็จะออโต้ลงไปเองเนาะส่วนอันนี้อาจจะต้องบิดนิดนึงครับแล้วก็ปิดลงไปนี่กลายเป็นหุ่นเรียบร้อยเจียมเจียมนะครับไม่มีอาวุธละ อ่ะ เรียบร้อยสีดำเดี๋ยวเรามาดูว่าแปลงร่างเป็นรถแล้วจะเท่เหมือนอย่างตอนเป็นหุ่นนี่หรือเปล่านะครับอ่ะไปลุยกันแบบแรกเลย
นี่น้องดูน่าจะพอรู้นะว่าเป็นรถอะไรนี่ เห็นไหมครับเป็นรถอะไรเอ่ยดูสิดูนี่น่าจะพอรู้แล้ว แขนเขาเหยียดออกมาพับตรงนี้ขึ้นดันตรงนี้มานี่ ครับนะเริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว พลิกขึ้นมาพลิกขึ้นมา ปึ๊บ ขา บิด นี่เป็นอะไร บิดเข้าไป แน่นอนครับอันนี้ต้องเป็นกระบะแน่นอนเลยนี่ นี่ด้านท้ายมาแล้วด้านท้ายมาแล้วด้านท้ายมาเนี่ยเท่ไหม ก็จริง option ของการแปลงร่างครับใน รุ่นที่1เนี่ยต้องบอกว่าผมว่าเขาทำลูกเล่นมาได้ดีนะ ดีที่นี่หมายถึงแบบ ไม่ยากเกินไปคือ <coughs> มันอาจจะยังไม่ถึงจุดที่เขาแบบ เริ่มดีไซน์ให้กลไกมันซับซ้อนมากมันก็เลยทำให้ยังเล่นง่ายอยู่นะครับ นี่ดู นี่ปึ๊บ เห็นไหม นี่ปึ๊บแล้วก็หมุนหมุนมาปึ๊บนี่ เกือบจะเป็นรถแล้ว ปึ๊บปึ๊บอ้าวนี่ตัวนี้ที่เป็นบอลจอยนะครับไม่ต้องกังวลมันจะหลุดได้อย่างนี้อยู่แล้ว กลับเข้าไปกลับเข้าไป เข้าไปปึ๊บนี่กลับเข้าไปก็จะกลับเข้าไปที่เดิม ปึ๊บ นี่อันนี้ นะครับตรงนี้นะครับนี่ตรงแขนเนี่ยเราต้องพลิกเขาจะพลิกกลับมาได้แล้วก็พลิกกลับมาปึ้งปึ๊บอย่างนี้ เห็นไหม แล้วก็ดันตัวนี้เข้าไป นี่เห็นไหมมันก็จะเข้าไปได้พอดีนี่ปึ๊บ นี่นะครับดูนะนี่เห็นไหม นี่เป็นรถอะไรเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ส่วนกระบะนี้ให้ดี ปึ๊บตรงนี้เอาล้อดันเข้ามาก่อนล้อให้เข้าที่ก่อน ล้อเข้าที่ยังนี่ล้อเข้าที่แล้วออกมาเป็นล้ออ่ะง่ายๆเอาตรงนี้ออกมาเลยปึ๊บบอลจอยเสียบปั๊บ นี่ครับ จะดูตะกุกตะกักนิดนึงเนาะไม่ได้เล่นนาน นะครับนี่ดูนะ นี่นะครับ นี่เราเริ่มเห็นความเป็นรถแล้ว ก็ดึงออกมานะดึงออกมานี้ด้านข้างออกมาปึ๊บนี่ บอลจอยตรงนี้ก็ดึงออกมาเลยอย่างเงี้ยจะได้ง่ายๆให้น้องเห็นชัดปึ๊บนี่เพื่อนเห็นกันชัดแจ๋ว ล้ออ้าออกมาอ้าออกมา อ้าออกมานี่ ตัวกระโปรงหน้านะครับต้องอยู่ใต้อย่างนี้นี่เห็นไหม รถของฝั่งอเมริกันนะครับแน่นอนต้องยี่ห้อ GMC นะครับนี่ GMC นะ เขาถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับก็เลยมียี่ห้อรถมาด้วยเนาะส่วนแขนด้านนี้ก็ทำเหมือนกับข้างโน้น พับมาด้านนี้สุด นะครับ นี่แล้วก็แขนเนี่ยเราก็พลิกอย่างนี้อยู่ละ พลิกขึ้นมาพลิกขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บนี่พลิกขึ้นมานะครับ แน่นอนนะครับนี่เราก็ใส่ลงไป ตรงเนี้ยจริงๆที่มันทำให้แน่นเนี่ยเพื่อที่สุดท้ายพอเราแปลงร่างเป็นรถมันก็จะได้มีรอยต่อให้น้อยที่สุดเนาะอาจจะดูแน่นนิดนึงแต่ว่าการที่แน่นเนี่ยมันช่วยให้รอยต่อมันน้อยลง นะครับ นี่เลย นะนี่ตอนนี้น้องๆจะเห็นว่าด้านหน้ารถเสร็จแล้วดันให้แน่นๆก่อนเนาะไม่ได้เล่นนะ ครับหน้ารถเสร็จแล้วนี่ด้านข้างเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่าง ตัวรถ สติ๊กเข้ากันแล้วสติ๊กเข้ากัน นะครับ นี่ อย่างนี้เห็นไหม ปึ๊บ นี่ดันเข้าไป นะครับต้องดันเข้าไปแล้วก็หลังคารถ อาจจะดูยากนิดนึงเนาะแต่จริงๆต้องบอกว่าก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับสำหรับการแปลงร่างเนาะตรงนี้เราต้องดันเข้าไปให้แน่นนะครับเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ น้องสังเกตนะครับตรงแขนเนี่ยจริงๆมันจะต้อง ตรงเนี้ยมันจะมีรูอยู่เห็นไหมครับมีรูอย่างนี้ เราต้องดันเข้ามาเพื่อให้มันติดกับล็อกตัวนี้นะครับ มันก็จะถือว่าเข้าล็อกโดยสมบูรณ์ เนาะ จะต้องเลื่อนหา ร่องมันนิดนึงนะครับนี่เห็นไหมเข้าแล้วเรียบร้อย พอเขาเข้าล็อกปุ๊บเนี่ยมันจะง่ายนะครับมันจะง่าย นี่ข้างนี้พอแขนเข้าล็อกปุ๊บเป็นไงเห็นไหมที่เราดันทั้งหมดเรียบร้อยเลยทันที ด้านข้างนี้เหมือนกัน เรามาดูด้านนี้ก็มีเหมือนกันเนาะนี่ มีรูๆตรงนี้ใช่ไหมต้องเสียบให้เข้าล็อกตรงนี้ นะครับ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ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  นี่ทีนี้นี่เห็นไหม ดูรายละเอียดนะครับเป็นไง รายละเอียดของเจ้ารถคันนี้นี่ GMC ให้ตรงรอให้ตรงนี่ GMC เห็นไหม รายละเอียดลวดลาย 4x4 แสดงความเป็นโฟร์วีมาครบ ครับ ตรงนี้นี่ตรงนี้มีให้เห็นด้วยทำให้เป็นคิดว่าเป็นโชคนะเป็นโชคเห็นไหมนี่ปึ๊บนี่ นะครับ อันนี้จะเอาให้มันเนียนนิดนึงให้มันเนียนเนียนนี่เนียนไม่เนียนอยู่ที่เรา ดันและหามุมมันละเนียนไหมทีนี้ นี่หลังคาซันรูฟปิดลงมาเลย โอ้เดี๋ยวตรงนี้หลุดอยู่นิดนึง นี่นะครับ จริงๆเราต้องดันพยายามดันรอยต่อพวกนี้ให้มันแน่นนะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่รอยต่อในลำดับต่อไปมันจะได้ลงเข้าได้ง่ายอย่างเงี้ย นะครับเนี่ย อันนี้ปุ๊บ เราก็ต้องพยายาม ดันมัน แต่ตอนเล่นก็ต้องระวังนิดนึงนะของเก่าตามอายุมีอายุพอสมควรเดี๋ยวหักไปหาอะไรยากนะครับ นี่เลยนี่ปุ๊บนี่เข้าแล้วเรียบร้อย ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็ต้องเข้าแล้วเรียบร้อยนี่เข้าแล้ว เห็นไหมครับนี่ปึ๊บ ปึ๊บ นี่น้องๆสังเกตที่หลังคาข้างหน้าจะมีเงี้ยง2อันตรงนี้จะมี เงี้ยงอยู่เห็นไหมเราต้องดันให้มันเข้าให้ได้ นี่นะครับนี่เข้าเรียบร้อย จริงๆนะครับเราไม่ต้องไปฝืนนะครับหรือไปบังคับเขามากเนาะเราค่อยๆขยับหามุมไปสุดท้ายเนี่ยยังไงของมันดีไซน์มาเนี่ยมันก็จะค่อนข้าง ที่จะแบบว่ามีมาตรฐานนะครับเราก็จะค่อยๆขยับขยับปุ๊บลงล็อก นี่ดูนะครับ นี่คืออะไรนี่คือรถ GMC นะครับรถกระบะ GMC เป็นรถกระบะยอดฮิตของที่เราเห็นบ่อยๆในหนังฮอลลีวูดหรือหนังฝั่งอเมริกานะครับถ้าบ้านเราก็น่าจะเปรียบเสมือนแบบ อะไรแรปเตอร์ไหมเป็นรถ ที่ใช้สำหรับพวกทหารหรือหน่วยรบพิเศษต่างๆนะครับอันนี้ก็คือตัว Ironhide นะครับเป็นผู้ช่วยของ Optimus Prime นะครับฝั่ง Autobot นะครับเรามาดูรายละเอียดในส่วนของรถกันนี่ ด้านหลังแน่นอนเห็นโลโก้อย่างนี้รู้ทันที Autobot นะครับ ไฟมีการลงสีมาให้เรียบร้อยเนาะสีแดงสีเงินนะครับ แต่ว่าด้านหลังถ้าเราเห็นเนี่ยตัวขาของหุ่นเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนความบึกบึนของตัวรถนะทำมาเป็นชัสซีแทนแต่ตัวเนี้ยถ้าเราดูอย่างนี้เนี่ยด้านล่างอาจจะดูรกรุงรังนิดนึงนะครับคือเขาเก็บตัวหุ่นได้ไม่ถึงกับเนียนขึ้นไปด้านบนทั้งหมดเนาะทำให้มันเห็นรกรุงรังนิดนึงแต่ว่าเมื่อเราวางบนโต๊ะครับหรือวางที่พื้นเนี่ย จะสังเกตได้ว่า มันจะยังล้อหมุนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาดีไซน์มาให้ตัวเนี้ยถึงมันนูนไงก็ตามมันจะน้อยกว่าล้อรถเพื่อให้เวลาเราเล่นเนี่ยมันได้สมจริงไงเห็นไหมรถยังวิ่งได้นะครับเมื่อเป็นรถเราวิ่งได้ไม่ใช่ว่าถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยพอเราประกอบเป็นรถปุ๊บตรงนี้ไปขูดกับพื้นวิ่งไม่ได้นี่ดูนะอันนี้คือความถูกต้องเนี่ยวิ่งได้ไหมลื่นเลย นะครับรายละเอียดท่อไอเสียมีมาพร้อมในห้องโดยสารนี่ในส่วนของชิ้นส่วนอะไรก็ทำให้เหมือนกับเป็นห้องคนขับนะครับมีความเนียนนี่สติกเกอร์ 4x4 มีมาพร้อม นะทีนี้พอมาดูใต้ท้อง ตัวนี้ใต้ท้องเนี่ยถ้าเราเหงยขึ้นมาดูอาจจะยังดูเป็นหุ่นนิดนึงนะครับยังดูเห็นเป็นหุ่นอยู่แต่ว่าจริงๆก็ปกติขับรถเราก็ไม่มีใครดูท่านี้ใช่ไหมเนี่ยเราอยู่ท่านี้ นะ นี่แล้วก็ลูกเล่นนะครับอย่างนี้นี่ถึงเป็นรถแล้วแต่จริงๆหุ่น Autobot เป็นรถก็ยังยิงปืนได้เห็นไหมเป็นรถก็ยังยิงปืนได้นะครับ นี่เก็บลงไปเก็บลงไปเนี่ยอันนี้ที่ชอบที่สุดเลยของตัวนี้คือลูกเล่นตรงนี้นะครับคือเขาเก็บฟังก์ชันลูกเล่นมาตรงท่อไอเสียเนี่ยมันดีอย่างนี้ เห็นไหมสุดยอดไปเลยมีทั้งปืนกลทั้งปืนใหญ่ แล้วพอเก็บก็ค่อนข้างเนียนเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ Ironhide เป็นหุ่นยนต์ผู้ช่วยฝั่ง Autobot นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่เท่แล้วก็ ทำเจ้าของเพจนี้ชอบมากนะครับตัวนี้ซื้อมานานมากแล้วเกินอายุเกิน10 ปีแล้วนะครับน้องหลายคนอาจยังไม่เกิดตอนที่เจ้าหุ่นตัวนี้โลดแล่นอยู่ในหนังใครถูกใจสนใจไปหาดูกันได้นะครับจะได้เห็นความเท่ของเขาในหนังเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่ช่วยติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ